สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ร้าน JingjaiJJ นะคะ จะมารีวิวนะคะดร.มนตรีนะคะสองสูตรนี้เนาะสูตรนะคะ สีส้มและสีเขียวเนาะค่ะ โดยเราจะพูดถึงสูตรสีเขียวก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรสครับเนาะตัวนี้จะใช้สำหรับสครับหน้านะคะนะ ตัวนี้จะมีส่วนประกอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบนะคะ ตัวแรกคือ Sebum Regulator นะคะ ส่วนผสมของวิตามินและ amino acid และสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ยับยั้งทำงานของต่อมไขมันและควบคุมความมันค่ะ ส่วนที่2เบต้ากลูแคนปกป้องผิวจากการถูกทำร้ายจากแสงแดดนะคะเนาะแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ ตัวนี้นะคะ Cactus Flower Extract ก็คือสารสกัดจากดอกกระบองเพชรนะคะ ช่วยเกี่ยวกับผิวกระจ่างใสเรียบเนียน วิตามิน E บีดนะคะทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยน silica scrub ตัวนี้มันจะเป็นเม็ดสครับนะคะ เนื้อละเอียดเนาะจะช่วยทำความสะอาดขจัดสิ่งสกปรกนะคะ ตัวนี้เนี่ยการสครับหน้านะคะการสครับหน้านี่ มันจะช่วยเหมือนกับว่าสครับเอาแบบสิ่งสกปรกหรือว่าเหมือนกับพวกผิวเซลล์ที่ตายแล้วออกไปนะคะ แต่มันจะสครับได้แค่อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ เราไม่แนะนำให้สครับทุกวันนะคะ การสครับทุกวันทำให้หน้าบางนะคะ หน้าบางก็คือมันอาจจะทำให้หน้าบางลงอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้สามารถใช้คู่กับทุกตัวได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ แต่ขอย้ำนะคะ สครับหน้าทุกวันไม่ได้นะคะ ได้แค่อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเท่านั้นนะคะ ค่ะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงสูตรสีส้มนะคะ ตัวนี้คือ Smooth นะคะ Oil Control คือมันจะเป็นสีที่คนเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่หรือพูดถึงน้อยมากนะคะ ตัวนี้ก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสิว หรือว่าหมองคล้ำต่างๆนะคะ ก็คือผิวเรียบๆอยากให้ผิวเรียบเนียนยังต่อไป แต่ว่าเพื่อขจัดความมันเนาะนะคะ ตัวนี้ก็คือดูส่วนผสมนะคะ ก็คือตัวแรกจะมีถั่วเมล็ดถั่วเลตินนะคะ ช่วยบำรุงผิวเนาะนะคะ แล้วก็ Apple Extract นี่ช่วยมีสาร antioxidant นะคะ ช่วยบำรุงผิวเนาะ แล้วก็มี hyaluronate นะคะ ตัวนี้ช่วยมอบความชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้เราจะเห็นได้ในเครื่องสำอางนะคะ พวกริ้วรอยต่างๆเนี่ยจะช่วยนะคะ ช่วยพวกริ้วรอยนะคะ แล้วก็วิตามิน B3 และ E บำรุงผิวให้กระจ่างใสเนาะนะคะ ตัวนี้เนาะ คือถ้าเราไม่ได้มีปัญหาผิวพวกสิวหรือว่าหมองคล้ำก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะคะเนาะ ใช้ได้ทุกวันค่ะ เช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะคะเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุก Subscribe นะคะ จะพยายามทำวิดีโอออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ